ก่อนจะไปสอนคนอื่นก็ต้องทำคนเดียวก่อน ผมได้เข้าฝึกการอบรมจากกรมพัฒนาที่ดินมาหลายครั้ง โดยการพัฒนาการเกษตรในหมู่บ้าน แล้วก็ได้ฝึกการทำน้ำหมักปุ๋ยหมัก พอได้ดีแล้วเป็นแล้วก็เลยเอาไปเผยแพร่หื้อชาวบ้าน หื้อคนในกลุ่ม กลุ่มทำน้ำหมักของเฮาเนี่ยมีสมาชิกประมาณ 50 คน สิ่งที่ทำออกไปนั่นก็เลยเอาไปแจกจ่ายในหมู่บ้าน ไปหื้อโรงเรียน หื้อวัด หื้อในหมู่บ้าน อันนี้คือน้ำหมักที่กลุ่มทำไว้สองแบบ คืออย่างนี้เป็นอย่างไล่แมลง อย่างนี้ก็คือเป็นทำฮอร์โมน ขบวนการทำก็คือน้ำ 20 ลิตร กากน้ำตาล 5 ลิตร แล้วก็มาผสมกัน คนๆ หื้อเข้ากัน การเอาไปใจ๊ ตัวนี้ใจ๊ 3 จ้อนต่อ 20 ลิตร ด้วยการเจริญเติบโตต้นไม้ต้นผัก
การปลูกนี่แม่ยุรีก็ใจ๊ปุ๋ยคอกและน้ำหมัก อันน้ำหมักมาจากลุงเลินเจ้า มันได้จะได้ว่าฟรีหรือว่าซื้อ ก็คือฟรีเจ้า ว่าเฮาไปจ้วยกั๋นทำ เฮาจะใจ๊นักก็ไปนัก ใจ๊น้อยก็ไปน้อยเจ้า ใจ๊น้ำหมักอย่างเดียวเจ้า บ่ใจ๊สารเคมีมามีเจ้า เพราะว่าเฮาเน้นคุณภาพว่าเฮากิ๋นเอง เฮาบ่ต้องไปซื้อของตังนอกมากิ๋นเนี่ยเจ้า เป็นผักเป็นหยังนี่เฮาต้องปลูกเองหมด มันก็โตดี แต่เฮาใจ๊น้ำหมักนี่มันจะเขียวงาม ถ้าเฮาบ่ใจ๊น้ำหมักอี้นะ มันก็แก่นแคะ แต่เฮาจะไปใจ๊ปุ๋ยสูตรตี้ท้องตลาดเปิ้นขาย มันก็งาม แต่เฮาบ่ใจ๊ เพราะมันมีสารเคมี เฮาก็จะใจ๊สูตรตี้ของในหมู่บ้านเฮาทำ น้ำหมักตี้แม่ใจ๊จะมีสองสูตร สูตรแรกเป็นบำรุงใบ สูตรที่สองก็คือไล่แมลงเจ้า ผลผลิตตี้เก็บเกี่ยวได้ไว้กิ๋นในครัวเรือนเจ้า กิ๋นแล้วมันเหลืออี้เฮาก็ไปขายในท้องตลาด ตลาดชุมชนเนี่ยเจ้า บางคนตี้เฮาก็ประกาศไปว่าสวนนี้มีผักปลอดสารพิษ บ้านใกล้เรือนเคียงแถวๆ นี้เปิ้นก็มาซื้อเองเจ้า
แม่ขายน้ำผักถุงละ 5 บาท ขายหื้อลูกหื้อหลานกิ๋นเนาะ บ่เอาแปง เป็นผักกะหล่ำหยังผักหยังมานี่ ยายไปขายตี้ไหน เอ้า มีคนซื้อ เพราะว่าบ่ได้พ่นสาร บ่ได้พ่นยาตวย บ่ได้ใช้สารเคมี ใช้กับปุ๋ยหมัก น้ำหมักก็เนี่ยของลุงเลินเนาะ เลินก็เป็นน้องแบ่งหื้อมา ยายก็เอาไปพ่น มันดีเจ้า น้ำหมักนะ ดี เขียว เนี่ยกิ๋นครัวเรือนมันเหลือ เลยว่าไปขายต๋ามหมู่บ้านใกล้เทศบาล มีก๋านมีงานก็ไปขาย แม่ไปขายบ่ได้ม่วน เพราะปลอดสาร บ่ได้พ่นยาหยังสักอย่าง ขายตี้ไหนก็ม่วน ลูกค้าตี้มาซื้อของยายติดใจ๋ มันสด ถ้าไปขายเขาว่าดี กะหล่ำหวานกรอบ ก็เลยมาซื้ออยู่ตลอด จ๋นปอหมด เอาไปเต้าใดหมด
บ้านปัวหมู่ 2เป็นหมู่บ้านชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเนาะต่อมาได้มีการสนับสนุนจากธ.ก.ส.ให้ผมได้ไปอบรมนะครับให้ความรู้เพื่อจะเอาความรู้นะมาขยายผลให้กับคนในชุมชน คือว่ามาใจในครัวเรือนตัวนะครับ มีการขยายให้ชุมชนโดยจัดตั้งกลุ่มทำปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพ ปลูกผักปลอดสารพิษ แล้วก็มีการสนับสนุนจัดตั้งตลาดในชุมชนนะครับจำหน่ายผลผลิตในครัวเรือนหรือบริโภคและแบ่งปัน
เฮารณรงค์กันใจน้ำมักและปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะฮะใจกับพืชผักสวนครัวเริ่มแรกก็ใจกันน้อยนะครับว่าเดี๋ยวนี้บ้านปัวทั้งหมู่บ้านนะครับเนาะเป็นอินทรีย์ส่วนใหญ่นะครับคือปลูกผักสวนครัวนะฮะปลูกไว้กินนะครับเนาะเหลือกินก็แบ่งปันขายให้กับชุมชนอื่นนะฮะเขาจะต่อยอดไปตำบลฝายกวางทั้งตำบลนะฮะจะให้ทำอินทรีย์นะครับทำพืชผักอินทรีย์ ไว้กิน ไว้ขายนะครับเนาะซึ่งเริ่มมาทำกัน 4-5 หมู่บ้านนะฮะทำเหมือนกับศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านปัวหมู่ 2ทำครับในอนาคตต่อไปเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเนาะเทศบาลตำบลฝายกวางนะฮะจะเข้ามาต่อยอดกับชุมชนทุกหมู่บ้านของตำบลฝายกวางทั้ง 17 หมู่บ้านครับบ้านปัวหมู่ 2เขานะครับทำธรรมนูญหมู่บ้านเพื่อความยั่งยืนลูกหลานป้อพญาแก้วมีอยู่4หมวด27ข้อนะหมวดที่ 1 ความเป็นอยู่หมวดที่ 2 สุขภาพหมวดที่ 3 สิ่งแวดล้อมหมวดที่ 4 วัฒนธรรมเพื่อความยั่งยืนของลูกหลานป้อพญาแก้วต่อไป
ขอขอบคุณ ธ.ก.ส. เกษตรอำเภอแล้วก็ กรมพัฒนาที่ดินเทศบาลตำบลฝายกวางที่สนับสนุนอุปกรณ์การทำและต้นทุนที่จะมาทำปุ๋ยหมักน้ำหมัก ที่เอามาแจกจ่ายในหมู่บ้าน
ขอบคุณกลุ่มน้ำมักที่เปิ่นมาส่งเสริมให้ได้ใจปุ๋ยหมักแล้วก็น้ำหมักชีวภาพอย่างมื้อนี้เจ้า นอกจากปลูกไว้กินไว้ขายแล้ว เขาก็จะเหลือส่วนหนึ่งไว้ทำพันธุ์ในฤดูกาลต่อไป
ขอบคุณที่เปิ่นเอาน้ำมักมาให้ทดลอง ก็ดีแต่ยายก็ได้ขายฟักขายหยังก็ขายเทศบาลขอบคุณที่เทศบาลสนับสนุน
บ้านปัวหมู่ 2เป็นหมู่บ้านชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงก็ได้นำความรู้มาใช้ในครัวเรือนและขยายผลในชุมชน
ขอบคุณหน่วยงานธ.ก.ส.ซึ่งสนับสนุนงบประมาณขอบคุณทั้งหมู่บ้านที่ช่วยกันรณรงค์และก็ขอขอบคุณครับเจ้าบ้านตำบลฝายกวางที่จะมาร่วมกันทุกหมู่บ้านครับ